สวัสดีค่ะเด็กๆ สบายดี มิงกะลาบา ซัวสเด สลามัดดาตัง ค่ะ เราจะมาทำสมุดเล่มเล็กกันนะคะ ตามที่เด็กๆได้รับไปเลย เด็กๆแต่ละคนนะคะ จะได้รับใบงานไม่เหมือนกันนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆตามใบงานเลยนะคะ วิชาสังคมศึกษาวันนี้นะคะ เราจะไปทำใบงานสมุดเล่มเล็กเกี่ยวกับประเทศอาเซียน นะคะอ่าไปดูกันเลยนะคะอ่านักเรียนดูธงประเทศแรกเลยนะคะอ่า เป็นลายสีขาวแดงนะคะอ่ามีรูป พระจันทร์เสี้ยวนะคะกับพระอาทิตย์นะเก่งมากค่ะ ประเทศมาเลเซียนะคะ เด็กๆคนไหนที่ได้สมุดเล่มนี้ของประเทศมาเลเซียนะคะ เด็กๆก็ระบายสีให้ถูกต้องเลยนะคะ อ่าธงชาติที่สองเห็นไหมคะไม่ต้องบอกเลยประเทศไทยถูกต้องค่ะ เด็กๆไล่ลำดับสีให้ถูกต้องด้วยนะคะ อ่า ลำดับที่สามเก่งมากค่ะ ประเทศฟิลิปปินส์นะคะอ่าต่อเลยค่ะ ประเทศพม่านะคะอ่าเหลืองเขียวแดงอ่าเด็กๆบอกว่าเหมือนไฟจราจรเอาไม่ใช่นะคะอ่าต่อไปนะคะสิงคโปร์นะคะเป็นขาวแดงนะคะ เก่งมากค่ะต่อไปประเทศเวียดนามนะคะพื้นแดงและมีดาวสีเหลืองถูกต้องค่ะ ธงต่อไปนะคะประเทศลาวนะคะเป็นประเทศเพื่อนบ้านของเราเองนะคะ อ่าและต่อไปสีเหลืองขาวดำนะคะประเทศบรูไน ถูกต้องค่ะต่อไปนะคะ ประเทศอินโดนีเซียง่ายมากเลยนะคะขาวแดงนะคะและสุดท้ายนะคะประเทศกัมพูชานะคะเด็กๆดูตามใบงานเลยนะคะอ่าดูนะคะใบงานที่เด็กๆได้กันไป เห็นนะคะ อ่า อย่างที่คุณครูบอกนะคะเด็กๆแต่ละคนนะคะจะได้ใบงานไม่เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นเด็กๆนะคะดูประเทศที่เด็กๆได้นะคะแล้วระบายสีธงชาตินะคะให้ถูกต้องนะคะอ่ามาดูตัวอย่างกันเลย อ่าตัวอย่างประเทศไทยใช่ไหมคะอ่าคุณครูมีภาพมาให้นะคะส่วนช่องว่างด้านล่างตรงนี้นะคะอ่า ให้เด็กๆเขียนตามคำที่คุณครูให้ไปเลยนะคะอ่าสัตว์ประจำชาติช้างช้างช้างนะคะโอเคไม่ยากใช่ไหมคะ แค่เด็กๆนะคะเขียนตามนะคะโอเคนะคะอ่าต่อไป ธงชาติอ่าเด็กๆระบายสีอย่างที่คุณครูบอกนะคะ ถ้าเด็กๆได้ประเทศไทยก็ระบายสีธงชาติไทยนะคะ ถ้าเด็กๆได้ประเทศพม่าเด็กๆก็ระบายสีธงของพม่าให้ถูกต้องนะคะอ่าเสร็จแล้วนะคะนักเรียนก็เขียนตามนะคะ ตัวอย่างที่คุณครูให้ไปได้เลยนะคะ ในส่วนที่เหลือนะคะ ให้เด็กๆระบายสีนะคะ และเขียนชื่อให้ถูกต้องนะคะ ถ้าช่องเล็กไปเด็กๆเขียนชื่ออย่างเดียวก็พอ เก่งมากค่ะ